ตู ตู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  ตู ตู ตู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  ตูตูตู เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft Pixelmon Shiny Season ห้า นะครับผม อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ขี้เกียจจำแล้วนะฮะวันนี้เราจะไปออกเดินทางตามล่าหาโปเกมอนกันอีกเช่นเคยนะครับไปเราไปหาโปเกมอนกันดีกว่าใน อี พี ก่อนเราก็ได้ทำบอลมาจำนวนมากเลย ฮะ
ได้เดี๋ยวหมดจะได้ขโมยพี่ทาม
นะไป ไปเราไปกันดีกว่าไป
พี่ทามจะไปทางไหนเนี่ย
เราจะแยกหรือเราจะไปเลยแบบไปด้วยกันนะ
โอ้ยไปด้วยกันดีกว่าเชื่อดิ
ไปแล้วนะไม่รู้นะไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรีบไป
ไปแล้วเผื่อเจอเทพอะไรอย่างงี้ไปแล้วไม่รู้
ใจเย็นเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
ตามยังก็ไม่เตรียมไปก่อนนะให้ทางไหนเนี่ย
ไม่รู้หาเลยหาเลยไม่รู้พี่ไปแล้ว
ดูแมปไม่ได้ ดูแมปมัน
อะไรอ่ะ
สั้นนิดเดียวเอง
โอ้ โอ้ได้นี่เลย ได้ของดีได้ของดี
ทุกคนเขาไม่รอผมเลยอ่ะ
ไปภูเขาไงเออ
ทางภูเขาเหรอ
เผื่อเอนเต้เผื่ออะไรเกิด เราจะได้จับมันแล้วก็
รอก่อนจี
เล่นเลย ตรงนี้มันจะมีโกดไหมนะ เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มีตัวอะไรเกิดบ้างเนี่ย
น้องมันเปิดแล้วมันน้อยนะ มันไม่ได้กว้างพี่ทาม
มันก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะเออมันก็ไม่ได้เปิดใหญ่ขนาดนั้นนะไอ้แบบ
ไม่แต่พอไปดูคือของตัวเองเปิดน้อยมากเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่มันต่างกันมาก
เปิดน้อยจัง เฮ้ยโอ้โหตาบอลโอ้อะไรเนี่ย
ไหนอ่ะไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ในป่า อยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในป่าไทก้าเนี่ยเออว่ะใน อี พี ก่อนเราได้ไปแบบว่าเปิดไปเจอ biome sunflower กับไอ้ taiga M นี่ว่ะทางนู้นน่ะเออนู่นน่ะ
ไม่รออีก
เราจะไปดีไหม หรือยังไงดี นี่ไงก็อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่บนภูเขาเนี่ย มาหรือยัง
โอ้
โหไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอน่ะ
อยู่ไหน
กดตัว Z หรือกดตัวอะไรอ่ะมันจะเปิดแมปได้
มันไม่เห็นอ่ะ
หรอ
มันเปิดแมปได้จริงแต่ว่ามันไม่มันเห็นไม่กว้างขนาดแบบ
มันจะเป็นจุดสีขาวๆอ่ะเออ
ใช่รู้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเลยขนาดเปิดแมป
หรอ
ใช่
เป็นไงวะ
เอ
อเออมีน้องๆ
มันขยายเข้าขยายออกเองด้วยอ่ะโอ้โหอย่างนี้แล้วจะดู
จริงเหรอ
ใช่มันขยายเข้าขยายออกเองด้วย
มีน้องๆบอกมาว่า ตอนที่พี่จับไอตัวสักอย่างน้องบอกว่า ผมเห็นไอ้บากอนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออนะ
บากอน
มีมีน้องเขาบอกมาเออแบบร่างหนึ่งของปีกแดงอ่ะอืมมันเป็นซูโดโปเกมอนเหมือนกันเอ้ยเลียวรู้โอ้
อะไรคือบากอน อืม
my god เจอเลียวรู้เฉยเอาจับเลยครับ
โอ้โห
อ่าเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ติดได้ไงเนี่ยฮะทำไมแกถึงไม่ติด
ถึงกับจับเลยเลย
เอ้ยไม่ติดได้ไง
น้องบอกไม่ยอมง่ายๆหรอก
ไม่ยอมใช่ไหมได้เลยได้เลยไม่ยอมใช่ไหมอืมเอาไม่โดนนี่ไง
อ้าว
ไม่รู้ปาแล้วจังหวะนี้
อะไร เยลโล่
อะไรเนี่ยเอา
เอา <laughs> โยนของที่
นี่แน่ยังไงแกต้องติดลิโอรุลูกพ่อเข้าบอลมาซะนี่เนี่ยทำไมมันจับยากจังวะ
มีบอลเยอะแล้วอู้ยากจริงยากมาก
เฮ้ยจับยากเกินอ่ะ โปเกบอลไปเลยอ่ะ ให้เป็นพิเศษ
โปเกมอน
ไอ้แน่เอาไม่โดนไปแล้วมันไปแล้วเออ
เอาเรียวไปแล้ว
อะไรอะไรจะไปไหน จะไปไหนติด
ต้องได้แล้วไหม
ติดติดติดโอ้โห
มันมันติดยากติดเองจังอะ
เออ อะไรเนี่ยเรียวรู้ทำไมแกถึงติด โอ้โหยังไม่ติดอีกเอ้ยอืมต้องตีแล้วป่ะมันต้องตีแล้วดื้อขนาดนี้ต้องตีแล้วไอ้แน่มาตีเลย tackle
ตี เลย
นี่แน่ ตายปะวะเอาไม่ตายไม่ตายโอเคได้อยู่ได้อยู่
จับเลยจับเลยจับเลย
เอาล่ะ ขนาดนี้แล้วมันต้องตีแล้วก็ตีแล้วก็ตายซะ จับยากนักใช่ไหมฮะ
โอ้โห
อะไร อะไรตัวอะไร
ที่มันเลื้อยเป็นงูอ่ะ
ฮะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเลื้อยเป็นงู
ถ่ายรูป แคปหน้าจอส่งในดิสคอร์ดแม่งเลย
ไอ้นี่เหรอเลโคซ่าเหรอ
เออ
อ๋อเลโคซ่าเมกาดิใช่ไหม
น่าจะเป็นบอสสีเขียวอ่ะ
ใช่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 บอสบอส โอ้โหยังจับไม่ติดอีก อะไรกันล่ะเนี่ย
สวยอ่ะทำไมน้องปิงปิงอ่ะ
อือ
<laughs>
โอ้โห
น้องปิง
จับยาก อะไรตัวอะไรมันติดหรือเปล่า
ยูสปินมาเฮดไล่เราแล้ว
มันอาจจะติดก็ได้นะมันอาจจะติดติดต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อยู่ขนาดบนฟ้าเลยนะ <chuckles>
ก็ไม่แน่มันมันตัวใหญ่อ่ะเออมันตัวใหญ่
อยากให้พี่ทามออกมาด้วยตอนนี้เขาอยู่สปินมาเฮดไร้ราวมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเคติดแล้วเออนั่นแหละดีอ๋ออ๋อ
เนี่ย <chuckles>
เออเออเออใช่ใช่
ยูสปินเห็นไหมมาเฮดไร้ราว
<laughs> เอามันติดหินนั่นไงมันติดตรงนั้น
โอ้ตัวอยู่ก็สูงนะ
เออมันติดแง่ง
<chuckles>
เอาเอาหมุนใหญ่เลยเอา
<chuckles> ยูสปินมาเฮดไร้ราว
<laughs> อูแต่ตัวมันใหญ่มากเลยเนี่ยเออ ตัวมันใหญ่มากไอ้งูนี่
ใช่ใหญ่มาก อยากมีโอกาสจับจังเลย
เอ๊ะอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือเราไม่ได้มาตั้งใจหาริโอรุนะเนี่ยแต่เจอริโอรุเฉยเลยเว้ยเออ
บอย ก็ดีแล้วเนี่ย
อุ้ย อ๋อเมกาตกใจหมดเลยนะว่าลิซาดอนโธ
ไป
โอ้แล้วเราจะไปภูเขาลูกลูกนู้นยังไงวะเนี่ย โอ้โอ้มีทางนี่นาโอ้สุดย่อด
มีหินอยู ต่อเองเลยค่ะ
ไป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  โอ้โห
ตอนมาหาโปเกมอนที่จะอุ๊ยอะไรอีกกันน่ะตัวไปเองไง
อะไรเหรอ อ๋อไอโอนิกเออสติลลิกที่เป็นเมกา
ขุดเลย เออขุดไปเลย
อืม อ้าว
แล้วก็จัดการหัวนะ
อ่ะ
<chuckles> โอ้โห ยังจะส่งหินให้อีก
อ้าวก็จะได้แบบไม่ต้องทุบไงเออ
นอนตัวมันเลอะเลย อันนู้นก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆเสียดายที่เป็นบอส
ใช่ตัวมันใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังกิรัสนี่หว่าโยกิรัสโยกิรัสเวลเท่าไหร่อ่ะเวลห้าโอ้โห ไอตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยไอตัวเนี้ยเพราะว่าพี่ก็ใช้อยู่
จ้ะจับเก็บไว้ก่อนไง
จับไปยังอ่ะ
ป่วย อย่างหรอก
ไม่เอาเหรอ
ตัวนี้ไงที่เคยบอกว่ามัน คล้ายๆโปเกมอนอะ
อ๋อไอตัวเนี้ยเหรอที่มาหาจับอ่ะนะ
ตัวนี้แหละที่น้องพูดมันคล้ายโปเกมอนอะแต่ว่ามันใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ที่มาหาจับแต่ว่าตอนนั้นที่เห็นมันเหลืองวันเนี้ยมันไม่ได้ออกเขียวอะ
เหรอ เอตัวอะไรวะเหลืองเหลือง
ใช่
ตัวอะไรวะ เรียกรู้หรือเปล่าเหลืองเหลืองเนี่ย เนี่ยไอตัวนี้เหรอ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอแล้วตัวอะไร
ช่างมันเถอะไม่ได้แล้วปล่อยมันผ่าน
อ๋อโอเคโอเค
ไป
อะไรอะนกอ๋อนกโอเคไป ตรงนี้มันจะมีภูเขาเรียบๆอ่ะเพราะว่าอุ้ยแอปโซ เจฟโซไอเจฟโซ เอาไหมเอาไหม จับเลยจับเลย
ตัวอะไรอะไม่รู้จัก
ไอตัวนี้ก็เก่งอยู่นะเออ ตัวนี้ก็ดีอยู่
โยนไม่เคยโดนเลย โยนยังไงวะเนี่ย
โยนที่เท้าโยนที่เท้า
หัว เท้าตีน
ต้องเดินออกห่างหน่อยแล้วก็ปา
เฮ้ย ตีนอับแตก <chuckles>
เนี่ยเห็นไหมได้แล้วเออนั่นแหละ
หายไปไหนอะ
เนี่ยเอาไม่ไม่ไม่ติดไม่ติด
ไอ้นี่
เพราะมันจับยากมากเลยเนี่ยไอ้รีฟอร์สเนี่ย ต้องเดินออกห่างหน่อยอ่ะเออไม่งั้นมันจะไม่ติด
โอ้ ย
ปาปาเลย เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละเป็นไงติดไหมไม่ติด <laughs> ไม่ติด
ติดยากยากแล้วแต่ละตัว
มันน่าจะต้องตีก่อนแล้วค่อยจับอ่ะเออแต่ถ้าตีไปมันก็อาจจะตาย เออ
น้องเราอ่ะ
เลเวลห้ามันแค่เลเวลห้าเองอ่ะ
เออมันเลเวลห้าเองอ่ะไม่อยากแข่งเลยอ่ะเลเวลก็กระจึ๋งนึงทำไมไม่ติดให้เราเนี่ย
อืม นั่นสิ จับมันให้ได้ จับมัน
โปเกมอนหายไปไหนหลายลูกเลย
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่านึกว่าตัวอะไรอะโถให้เลี้ยวรู้เราวิ่งเล่นไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันต้องเก็บ
ไอ
ไอ้มันต้องเก็บ happiness ในการกลายร่าง
เวอร์ชันนี้นี่น่าหงุดหงิดจังเลยติดยากยงเยงใย
<laughs> งั้นเราก็สู้เลยสู้เลยเออสู้เลย สู้เลย
กดสู้แล้วก็จับอ่ะเหรอ
ใช่
กดสู้ยังไม่โดนเลย อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม
เออ
เอ้ย จะเสียบอลกี่ลูกเนี่ยแค่เลเวลห้าเนี่ย
ตีเบาๆนะตีเบาๆ ไม่เยอะหรอกเลี้ยวรู้พี่เองแค่สามสี่ห้าลูกเอง
คือ ตีเบาๆคำว่าเบาๆนี่ไม่
Tackle อะ Tackle มี
มี skill ไหนเบา
skill Tackle ไหม
ไม่มีอ่ะเอาออกไปแล้ว
เฮ้ยแต่ มันอาจจะตีแล้วตายอุ้ยตรงนู้นมีแอปโซอีกตัวหนึ่งเว้ยเฮ้ โอ้ แอปโซอีกตัวหนึ่งตรงนู้นฝั่งนู้นมีแอปโซ เราจะไปจับดีไหม โอ้เป็นไง ได้ยัง
โอเคพอตีได้อยู่
เหรอไหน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  กด Y ดูอ่ะ Y สองไม่ได้อีกกระโถเอ้ย ไหนไหนจับเลยจับเลยเลือดเหลืองยังไงถ้าเลือดเหลืองแล้วก็จับเลย
แดงเลยตอนเนี้ย
โอเคงั้นจับเลยแดงแล้วอ่ะเออ ปาเลยเกสบอลเหรอ ติดไหมติดไหมไม่ติดไม่ติด
เลเวลเท่าไหร่จริงวะเนี่ยถามจริง
เลเวลห้าเอง
ขอ บอลธรรมดาไปหนึ่งดอก
โปเกบอล ปาไปแล้วจังหวะนี้สอง
เป็นเลเวลห้าที่ติดยากมากเลย
สาม โอ้ยังไม่ติดยังไม่ติด ยังไม่ติดครับยังไม่ติดครับบอลแตกครับ
เปลี่ยนเวอร์ชันเถอะ
ดูดเข้ามาแล้วหนึ่งสองโอ้โห ก็ยังไม่ติดอยู่เหมือนเดิม
อะไรคือเลเวลห้า
ใช้ Ultra Ball สิ ที่ทำมาเออนั่นแหละต้องใช้อันนั้น
เชื่อไม่ได้นะเนี่ย มีอยู่สามสิบห้าลูกเนี่ยหายไปไหนไม่รู้สองลูกสามลูก
ยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติด <laughs> ยังไม่ติดยังไม่ติด
ท้อใจกับเธอเหลือเกิน
นั่นแหละลูกนี้แหละต้องติดแล้วจังหวะเนี้ยสองสาม สี่เรียบร้อยติดแล้ว
โอ้โห
เห็นไหมบอกแล้วถ้าใช้ Ultra Ball นะแป๊บเดียวก็ติดโธ่
น้ำตาแทบไหลเลยแป๊บเดียวก็ติดพี่อ่ะ
ไปเรา
แป๊บนึง
ข้ามภูเขาไปที่แบบที่เรียบๆดีกว่าเอ้ยเออว่ะเราเดินตามทางไปหน่อยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าบ้าง
ขอ เอ๊ะกด กด อะไรให้เข้ามอนเนี่ยทำไมมันเข้าหน้าโต๊ะค้าบอะ
ฮะ อะไรนะ
อะไรวะ
กด
ทำไงให้มันไม่เข้าหน้าโต๊ะค้าแล้วไปเข้าหน้าตัวโปเกมอน
เอ่อกดหนังสือสิ
หนังหนังสือฮะ
กดหนังสืออะ
หนังสือตรงไหนวะ
หนังสือตรงที่เราคราฟอะ
ไม่เห็นมีหนังสือเลย
หนังสือเขียวๆไง ตรงที่เราใช้คราฟอะ ก็ตรงที่เราใช้คราฟไงมี
ไม่มี
ข้างๆมือที่สองอะ
ไม่มี ข้างๆมือ
มีมันมี นี่ไงกดไอ้ตรง craft guide เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยไอ้หนังสือเขียวๆอ่ะ
ครับไกด์
เนี่ยถ้าสมมติว่ามีท็อตอยู่ตรงมืออ่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เออ
ไม่เห็นน่ะไม่เห็นน่ะไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
เอ้ยมันไม่เห็นได้ไง
โอ้โหล่องหน
เอ้าแสดงว่าเราใส่
จะเห็นไหมล่องหน
resource pack กันดิ
อันนี้ก็ก็ใส่แหละ
น่ะเห็นไหมเออถ้าเราใส่ resource pack มันจะมองไม่เห็น
เอ อ ทำไมไม่รู้
เออ
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
Resource Pack มันเป็นของเวอร์ชันอะไรอะนะ ถ้ามันเป็นของเวอร์ชันที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดสิบสอง
ไม่แน่ใจอ่ะ
มันอาจจะ bug อยู่บนภูเขา
พี่ไทม์หายไปแล้วทุกคน
อ้าวไปไหนล่ะ ไปเราเดินตามทางกันดีกว่า แล้วไปไหนแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวอยู่ไหนเธอ้หาไม่เจอ
ไปไหนแล ว ฮัลโหล
อยู่ที่เดิมอะ
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วพอดีหิมะมันบังหิมหิมะมันบังไหนอะอ้าวไปไหนละ
เห็นไหน อยู่ที่เดิม
นี่ไงอยู่นี่ มาเร็วมาเร็วโอ้
โอ้ หายากหายเย็น
ตอนนี้เลี้ยวลูกของเราก็
ไปทำอะไรตรงนั้น
ต้องเดินออกมาแบบว่าเหมือนปิกาจูเพราะว่ามันต้องใช้ happiness ในการเก็บ ไปเราเดินตามทางไปข้างหน้าเลยไหม หรือยังไงดี
ทาง ข้างหน้าเอ้าเมื่อกี้เห็นยังลงมามามุม นี้อยู่เลยลงไปมุมไหนแล้วเนี่ย
อ้าวไปไหนอะ
อ๋อไง อยู่น
ก็เนี่ยพี่ก็อยู่ที่เดิมเนี่ยเนี่ยอ๋อโอเคไป
ี่
เดินลงกันดีกว่าดูซิว่าข้างหน้าเราจะเจอไบโอมอะไรอีกบ้างเพราะว่าในคราวก่อนเราเดินมานิดเดียวเองเออเพราะว่าบอลเราหมดเราก็เลยต้องกลับบ้านเออ เราก็เลยแบบไม่ได้แบบมาตามล่าหาหาไบโอมอะไรเลย
นี่บอลน้องก็จะหมดแล้วเนี่ย
บ้าน่ะจริงปะเนี่ยโอ้โห
แบบ
เฮ้ย
ทุกจับโปเกมอนเลเวลห้าทุกคนแบบเอ้ยใครเดินผ่านจับโปเกมอนเลเวลห้าทุกคนแบบใช้บอลแบบ อันตาบอลไปสามไปเกือบสิบอัน
โอ้โห จริงเหรอ
หายไปสองสามอันด้วยไม่รู้หายไปไหน
เฮ้ยทำไมมันจับยากอะไรขนาดนั้น
ใช่
บ้าบอแล้วจริงๆพี่ก็หมดไปสิบอันเหมือนกันนั่นน่ะไอ ไอไอตัวริโอรุอ่ะเออขนาดเลเวลเก้าเนี่ยโอ้ต้นแอปเปิล
ถึงว่า
ป่าไทก้าตรงนี้คือป่าไทก้าอะไร
มีต้นแอปเปิล
ไหนออกป่าไทก้าปกติ
เอ้ยติดต้นไม้
โอ้โหป่าไทก้าปกติเหรอ
ดูยัง ไงว่าไทก้าอะไรกด เอฟ สาม เหรอ
ไม่มันจะมีอยู่ตรง
ดูยังไง
map อ่ะเออมันจะมีอยู่ตรงข้างล่างอ่ะที่มันจะเขียนว่าไทก้า เห็นปะมันจะมีพิกัดแล้วก็มี
อันนี้มัน อันนี้เห็นเขียนเป็นพิกัด
อ้าวเหรออ้าวแสดงว่าของพี่ก็พิเศษเพราะว่าของพี่มันเห็นพิกัดแล้วก
อืมเห็นแค่พิกัด วิไข่
็ ไอ้ไทก้าด้วยไบโอมด้วยเออ เออ อุ้ยเอาตรงนู้นมันมีไอ้นี่ด้วยโปเกมอนเซ็นเตอร์เดี๋ยวขอไปฮิวก่อนดีกว่า
อืม
ปาปาปาเอ้ยได้ยินเสียงลาวาปะ ใช่ปะ
ไม่เป็นไร
เดินเดินผ่านๆมาเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงลาวา
ยังไงน้องก็
ไหน เอ๊ขอดูหน่อยทำไมเสียงเรากระตุกกระตุก
ก็ตามพี่ทามนะ
อะเสียงกระตุกจังอะ ฮัลโหล <laughs> ทำไมเราถึงเสียงกระตุก ไม่ ที่เสียงกระตุก เฮ้ยโอ้โห Ultra Ball เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่านึกว่าบ้านเราเก่าบ้านอันเก่าเราโอ้โห เก็บมาเอาไว้ขายได้เก็บมาให้หมดเลยโอเค แล้วก็ฮิลโปเกมอน ฮัลโหลพูดไปได้ปกติยังอะ ฮะ เฮ้ยซาเชียนเกิด
วิตัวอะไรเกิด
ซาเชียนเกิดซาเชียนเกิด
ไป
โอ
หา
้
หา
มาแล้วซาเชียนลูกพ่อ
หาหา
มาแล้วมาแล้วซาเชียนลูกพ่อมามาเข้าบอลมา เข้าบอลมาซาเข้าบอลมาซา
ต้องได้แล้วไหม อยู่ใกล้ๆเอง
เอ อ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วซาเชียนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปหาอะไรแล้วเราจะได้หาซาเชียนเสร็จปุ๊บ
คิดว่า จะเสียบอลกี่ลูกเนี่ย
น่าจะหมดตัวเออ <laughs> น่าจะหมดตัวแน่ๆเลยมันจับยากอ่ะเออมันเป็น
ติดยาก
legendary อ่ะเออ
ติดเย็น
เออเป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้โหยัง ยังจับไม่ติดอีกอืมโอ้โหจับยากเลยปานนี้เออ
ไม่ต้องไปไหนลูกอยู่
มาแล้ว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 จังหวะนี้เราอย่าเราอย่าคิดว่าเราต้องได้เว้ยเราอย่าคิดว่าเราต้องได้เราต้องคิดว่าโอ้มันคงไม่ติดหรอกอะไรอย่างเงี้ย
แหละ อยู่นี่แหละ เราก็คิดว่าโอ๊ยไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เราต้องแบบนั่งคุยไปเพลินๆนะแล้วก็
เราต้องไม่ได้แน่เลย
หาโปเกมอนตัวอื่นเพื่อเป็นอะไรเป็นพลางๆอะไรอย่างงี้เออเนี่ยเดี๋ยวในอีกไม่นานก็เดี๋ยวก็ติดเองนะ ในตรงนั้นคือเบอร์รี่เอ๊ตรงนั้นคือตัวอะไรนะอ๋อแอบบ้าแอบบ้าเอ้ยแอบบ้าก็น่าจับนะแต่ซาเชียนนี่ก็จับไปเถอะเออ จับไปเถอะอยากจะติดก็ติดไม่อยากติดก็ฆ่าทิ้งไปอะไรอย่างงี้เฮ้ย ติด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 ยังยังไม่ไม่ไหวหรอกเออ
โอ๊ยข้าวไหวเหรอ
<laughs> พูดไปงั้นแหละเออ มันฆ่าไม่ได้อ่ะเราเลเวลน้อยจัดๆเลยโปเกมอนเราเนี่ยแต่ถ้าเราได้ซาเชียนมานะมันจะอัปเกรดมากเลยอ่ะอืมอัปเกรดแบบโอ้โหสุดยอดบอกเลยอัปเกรดแบบขั้นสุดยอดเลยแหละถ้าเราได้ซาเชียนมา โอ้ยมันจับยากจังวะฮะเออจับยากอะไรขนาดนี้เออ โอ้โห
หมดตัวไงหมดตัว
จับยากจังเลยเออ นี่โอ้ยแล้วมันแตกอะไรนักหนาเนี่ยเออโอเคแล้วเราก็ต้องมานั่ง craft บอลใหม่อีกอ่าครับอ่ะครับครับโอ้โหมันจับยากมากเลยเนี่ย เฮ้ยถามจริง
เลยนะเดี๋ยวมันแตกนะ
ไม่หรอกไม่หรอก
เดี๋ยวมันหายไม่ใช่แตกหาย
อืม โอ้โหจับยากเกิน ไอ้แน่หรือว่าเราควรที่จะต้องมีอะไรที่พอมากกว่านี้ไว้ในการจับ แบบ Master Ball อะไรเงี้ยเอออาจจะต้องมีอย่างนั้นก่อนหรือเปล่า
มันก็ควรจะอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
ไม่งั้นเราคงจับไม่ติดแน่ๆเลยแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะใช้โปเกบอลปกติจับได้ก็ได้
ทุกอย่างต้องลองดู ใช่มันต้องลองดู
เอ้ย มันจับยากจัง อืม ขอร้องล่ะติดให้เราทีเถอะ มาแล้ว ปาไปแล้ว จังหวะนี้โอ้โหยัง
เออ
<laughs> ทำไมมันติดยากจังเลย ทำไมมันติดยากจังเลย แล้วมันก็วิ่งหนีเราไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเออมาเข้าบอลมา โอ้โหมันกระดิกให้เราไหมเนี่ยฮะ มันกระดิกให้เราปะเนี่ยเออเออ ไปแล้วจังหวะนี้
น้องก็วิ่งวนๆอยู่แถวนี้
มาไหม ไม่ยังไม่มา เฮ้ยเราเราก็ตีไม่ได้อยู่อีกเออ ทำไงดีวะเราก็ตีไม่ได้แล้วเราก็จะจับไม่ได้อะเออ เฮ้ย จับยากจังเลยครับพี่
จะ
ขอร้องแล้วนะติดให้เราทีเถอะโอ้โห อยากเพิ่มระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ก็เวอร์ชันนี้มัน จะตายก็รู้ๆกัน
เออ เวอร์ชันนี้มันจับยากยากแต่คือโปเกมอนมันเกิดง่ายอ่ะเออโปเกมอนมันเกิดง่ายมันไม่ต้องแบบว่าไปลงอะไรให้มากมาย
ใช่
มันเกิดง่ายกว่าอืมก็เลยเลือกเวอร์ชันนี้แต่ดูสิ่งที่มันทำกับเราสิมันจับยากจังเลยเนี่ยฮะเออน่าเหลือแค่ยี่สิบลูกแล้วเนี่ย
ยากมาก
โอ้โธ่ ให้ตายเถอะ มาแล้ว ลงแล้วกิ้งโอ้โห ขอร้องแล้วนะขอให้มันติดทีเถอะวะเออถ้าติดมานะ ถ้าติดมาจะทำบุญเลยเออ
งาม
<laughs> ถ้าติดมาเราจะทำบุญ
ๆจะ ถวายเอ่มของให้รับประทาน
มา มาแล้วซาเชียนลูกพ่อ ซาเชียน เออ พี่ว่า ผมบอลพี่น่าจะหมดแน่เลยกับการจับซาเชียนอ่ะเออ โอ้โหเอ้ย
ทุกอย่างต้อง
ติด
ลองดู
ติดยังไม่ติดอีก อุ้ยติดเถอะขอร้อง โอ
นี่มันต้องติดแล้วไหมเอ้ย
้ย เออมันต้องจับให้ติดแล้วอะจังหวะเนี้ยมันมาขนาดนี้แล้ว
เออ เออมันมาขนาดนี้แล้ว
ไม่โอ้โหยังอีก
อุ้ยนอน หมาพันธุ์พุดเดิ้ล
ยังอีกเหรอฮะ ยังอีกเหรอเฮ้ยมันมันไม่กระดิกเลยนะเนี่ยเออ
หมดตัว
มันไม่กระดิกเลยอ่ะเออเอ้ยโอ้โหเนี่ยอันนี้ไม่กระดิกจริง
เลเวลมันตั้งเจ็ดสิบอะดูเลเวล
ดูเลเวลเราสิเลเวลเราแค่แบบสิบหกสิบห้าอะไรเงี้ย เลเวลห้าเลเวลเก้าโอ้โห โอ้โห
พี่ทามลองดูเลเวลห้า
ฮะ ลองอะไรนะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เออ
ขนาดใช้ขนาดใช้บอลนี้ขนาดใช้ขนาดใช้บอลนี้จับตัวเลเวลห้ายังใช้ตั้ง
เออเนาะโอ้โห
สิบลูก นับภาษาอะไรกับตัวเลเวลเจ็ดสิบ
ไม่แน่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 มันยังไม่แน่ไม่นอนหรอก มันต้องติด มันต้องติด
เออไม่แน่
ติด ติดโอ้
เออตี
ติดเธอ
<laughs> ท้อใจ
ติดเธอเดี๋ยวเดี๋ยวถวายเอ่อถวายน้ำให้
เออ ติดเธอ เออ
<laughs> อืม
ถวายน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเพชรให้เลยเดี๋ยวเอาเพชรให้เหลือสองบอลแล้วเนี่ยไม่นะ
เออ
ไม่ ขอร้องละติดให้เราทีเธอ
ต้องติดแล้วไหม
ไม่บอลหมดแล้ว
ไม่ติดเลยเหรอ
เออ ตั้งครึ่งกองแต่ไม่ติดเลยอะไรกันเนี่ยโอ้โหไม่จับแล้วเทพอ่ะไปหา Master Ball ดีกว่าไปแล้ว โอ้อะไรวะ
น่าจะยาก มากจริง
เออมันยากมากๆเลยอ่ะเออมันจับไม่ได้เลยมากกว่า เอาไงดีเราจะปล่อยมันไปไหม
ๆมันเลเวลมันหนักไป
กี้จะลองจับไหม
ก็ คงแค่สี่ลูกอะไม่ไม่โลภมากตอนนี้หนู
<laughs> เออ ลองไป เฮ้ยไม่แน่นะ
นั่นแหละอยากเท่าที่ดูประสบการณ์จากไอตัวเลเวลห้าแล้วสิบลูกแล้วก็รู้สึกท้อแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่แน่นะอาจตัวนี้อาจจะจับได้ก็ได้ใครจะไปรู้
<laughs>
ลองดู
โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
เอาแล้วเข้าบอลไปแล้วเข้าบอลไปแล้วจังหวะนี้เอาไปไหนล่ะ
อ่ะให้อีกให้อีกห้าลูกก็ได้
โอ้ยังไม่ติดยังไม่ติด เอาเลยเอาเลยจับเลย เป็นไง จะจับติดไหมเนี่ยวันเนี้ยมันจะมืดแล้วเนี่ยจากเช้าเช้าเนี่ยโอ้โห
ไม่ให้หรอกเอ้ย
แต่เช้าเช้าจน
รู้สึกมีความท้อกับการโยนบอลมาก
เราไล่จับจนมืดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ความเป็นเทพนั้นมันไม่เข้า
เออเราจะปล่อยมันไปเลยดีไหม <laughs> รู้สึกไม่มีหวังเลยเออ
ใจจริง
ในการจับเนี่ย เออ อ่ะเอาไป
เราไม่แจ๋วเลย
เร็วเร็วจับเลย
อ่าไม่ทำ
ปลา ปลาโอ้
ไอแตก
ปลาเออมาแล้วจังหวะนี้
ลงตูดนะ
เป็นไงเป็นไงไม่ติด <laughs> มันจับยากมากเลยอ่ะเออ
มันจับยากมากอ่ะขนาดครึ่งกล่องยังไม่ติดเลย
เออ น่าดูดิ โอ้ อะไรกันเนี่ย
ให้ตายสิเอาช่วยกล้วยทอด
โอ้ไปเหอะไป
พอเหอะอ่ะเลิกเหอะเลิกเลิก
<laughs> ไปเราเราเราจบละ
ไปเราไปหาของ ของเทพให้ได้กว่านี้ก่อนดีกว่า
ใช่เราควรที่จะต้องไปหาแบบพวก
อ้าวหาย
Master Ball หรือไม่ก็อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวขอไปฮิวโปเกมอนแป๊บ
อืมไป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 ฮิวฮิว
ยังไง Master Ball ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่เนาะ
เออไม่ก็ Park Ball อะไรเงี้ยเออไอพวกเนี้ยมันแล้วไอพวกเนี้ยมันต้องหาจากไอพวกบอลล่องหนอะไรพวกนี้อ่ะอืม
พักบอลมันมีโอกาสมากกว่า
ไม่รู้ว่ามันมีในกล่องด้วยหรือเปล่า
โหบอลล่องหน บนไอ้นี่ ผีอะไรดิ
ก็มีนะเออไอปราสาทผีอะถ้าเราเจอ Swampland ก็ดีไปเออแต่ถ้าเราไม่เจอเราก็เออก็ ก็เซ็ง
ยังไงก็ออก เดินทางอยู่แล้วนี่นา
ไปงั้นไปออกเดินทางกันดีกว่าแล้วเรามาจากทางไหนเนี่ย
ก็สิ
นั่นสิเรามาจากทางไหน
ทางนู้น
เออทางนู้นมันกลับบ้านเราโอเคงั้นเราต้องไปทางนี้แหละ
ทางนู้น
ไปลุยกันเลยเอ้ยเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ได้ Master Ball ไม่ใช่แม่น่าเสียดายโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เรานะฮะก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับหวังว่าจะเจอ Master Ball ข้างหน้านี้